เราไม่เข้าใจเลยอะทำไมเพื่อนถึงชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่เราด้วย พ่อแม่ใครใครก็รักจริงไหม มิวกี้ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยสิ อะไรหรอ พ่อกับแม่ของเธออะชื่ออะไรหรอ เธออยากรู้ไปทำไมอะไม่มีอะไรหรอกนาบอกมาเธอ ถ้าฉันบอกเธออะห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะ พ่อของฉันอะชื่อสมศักดิ์ ส่วนแม่ของฉันชื่อสมศรี ทุกคนทุกคน พ่อมิวกี้ชื่อสมศักดิ์ แม่มิวกี้ชื่อสมศรี สมศักดิ์สมศรี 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 ไหนเธอบอกว่าเธอจะไม่บอกใครไงล่ะ ช่วยไม่ได้ ใครบอกเธอเชื่อฉันเอง ฮ่าฮ่าฮ่า สมศักดิ์ สมศักดิ์ ฉันเรียกเธอนั่นแหละสมศักดิ์ทำเป็นไม่ได้ยินไปได้โธ่ เราไม่ได้ชื่อสมศักดิ์สักหน่อย แต่นั้นมันเป็นชื่อของพ่อเธอนะ พ่อของฉันชื่อสมศักดิ์แล้วไง ก็ไม่แล้วไงหรอก แค่ฉันจะชวนเธอไปเข้าห้องน้ำ ฉันไม่ปวดอ่ะ เธอไปเถอะ รอชื่อพ่อกันขนาดนี้ใครจะอยากไปด้วย แม่ใครว่าชื่อสมศรี สมศรี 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 สมศรีเป็นเมียสมศักดิ์ สมศักดิ์เป็นพ่อมิวกี้ ฮ่าฮ่าฮ่าตลกอ่ะ คิดได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่าสนุกมากไหมที่ล้อชื่อพ่อชื่อแม่คนอื่นน่ะ สนุกสิ ถ้าไม่สนุกพวกเราจะหัวเราะกันจนปอดโยกขนาดนี้หรอ พวกเธอสนุกแต่ฉันไม่สนุกด้วย ไม่มีใครชอบให้คนมาล้อชื่อพ่อชื่อแม่หรอกนะ เฮ้ย เกลียดจังเลยอ่ะ เป็นไรเหรอลูก เพิ่งกลับจากโรงเรียนก็หงุดหงิดเลยนะ ก็เพื่อนที่โรงเรียนน่ะสิพ่อ ชอบมาล้อชื่อพ่อชื่อแม่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันนักหนา ฮ่าฮ่าฮ่าจริงเหรอลูก ขำทำไมอะพ่อเขาล้อชื่อพ่อนะ ไม่โกรธเลยเหรอ หนูเป็นลูกยังโกรธแทนเลย พ่อว่ามีคนพูดถึงก็ดีเหมือนกันนะ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนดังยังไงก็ไม่รู้ ดีตรงไหน ตอนเนี้ยเพื่อนในห้องไม่มีใครเรียกชื่อหนูแล้ว แต่เรียกชื่อพ่อกับชื่อแม่แทน เอาหน้าลูกขนาดพ่อยังไม่โกรธเลย หนูก็ไม่ต้องโกรธแทนพ่อนะทำใจล่มๆไว้ แต่ถ้าหนูไม่ชอบก็บอกเพื่อนไปตามตรงเลย อ่านนักเรียนจับกลุ่มกันนะจ๊ะ เดี๋ยวครูมีรายงานให้ทำ นี่สมศักดิ์มาอยู่กลุ่มด้วยกันสิ ไม่เห็นอยากอยู่ด้วยเลย สมศักดิ์สมศักดิ์สมศักดิ์ได้ยินเปล่าเชอะ หยอกเล่นแค่นี้เองทำเป็นจริงจังไปได้ สมศักดิ์ก็ คุณครูคะ หนูขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ ไปเถอะจ้ะ ไม่อยากกลับเข้าไปในห้องเลยอะล้อชื่อพ่อชื่อแม่กันอยู่ได้ มีปัญหาอะไรกับชื่อพ่อแม่ฉันนักหนาเนี่ย อ้าวมิวกี้ คุณครูมาทำไมหรอคะ ครูเห็นเธอหายไปเข้าห้องน้ำนานน่ะ ครูเลยมาตาม ว่าแต่เธอเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เล่าให้ครูฟังได้นะ ก็เพื่อนนะสิคะ ชอบล้อชื่อพ่อชื่อแม่ของหนู หนูไม่ชอบเลยอะครูเข้าใจจ้ะ เดี๋ยวเธอกลับเข้าห้องไปก่อนนะ ส่วนเรื่องนั้นครูจะจัดการเอง คุณครูจะจัดการยังไงหรอคะ เดี๋ยวก็รู้ นักเรียนครูจะให้คนที่ถูกเรียกชื่อมาตอบคำถามหน้าชั้นนะจ๊ะ เริ่มจากกมล ห้องของเราเนี่ยมีคนชื่อกมลด้วยเหรอ ได้ยินไหมจ๊ะกมล คุณครูค่ะ ห้องของเราไม่มีคนชื่อกมลนะคะ เธอนั่นแหละกมลคือชื่อแม่ของเธอใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ แม่หนูชื่อกมล ฉันรู้ชื่อแม่เธอแล้วกมลกมลกมล <laughs> หยุดล้อชื่อแม่ฉันเดี๋ยวนี้นะไพรวันหยุดล้อเพื่อนได้แล้ว อุ๊ย พ่อของเธอชื่อไพวันเหรอ <laughs> ไพวันไพวันไพวันหุบปากของเธอเดี๋ยวนี้นะ เธอรู้สึกยังไง เวลามีคนมาล้อชื่อพ่อชื่อแม่ของพวกเธอ หนูไม่ชอบเลยค่ะ แทบอยากจะกระโดดหยิกมันเลย แล้วเธอล่ะ หนูไม่ชอบเลยค่ะ อยากจะกระโดดอัดมันให้เละเลย ขนาดพวกเธอยังไม่ชอบเลย แล้วพวกเธอคิดว่ามิวกี้จะรู้สึกยังไง ที่พวกเธอไปล้อชื่อพ่อชื่อแม่ของมิวกี้ มิวกี้ก็คงรู้สึกไม่ต่างจากพวกเธอ ฉะนั้นจงจำไว้ อะไรก็ตามที่ตัวเองไม่ชอบ ห้ามทำกับคนอื่นเด็ดขาด มิวกี้พวกเราขอโทษนะที่ไปล้อชื่อพ่อชื่อแม่เธอ ต่อไปพวกเราจะไม่ทำอีกแล้ว สัญญา ฉันก็ขอโทษเธอด้วยนะมิวกี้ ไม่เป็นไร แค่พวกเธอสำนึกผิด ฉันก็พร้อมให้อภัย